สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา52 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้า f(x) เท่ากับรากที่ 3 ของ x และ gx เท่ากับ x ส่วนด้วย 1 บวก x แล้ว f inverse บวก g inverse ของ 2 มีค่าเท่าใด ในที่นี้นะครับ โจทย์ถามหา f inverse g inverse ของ 2 โดยปกติเราก็มักจะไปสร้างหา inverse ขึ้นมาก่อน เราบอกว่าถ้า y เท่ากับรากที่ 3 ของ x การหา f inverse ก็คือการเอา x กับ y สลับที่กัน x ก็เลยกลายเป็นรากที่ 3 ของ y แล้วยกกำลัง2 2ข้าง ตัวนี้ก็เลยยกกำลัง3 2ข้างนะครับ เพราะฉะนั้น y คือ x กำลัง 3 แปลว่า f inverse ของ x ก็คือ x กำลัง 3 นั่นเอง ทีนี้ถ้าพี่แบงค์มาสร้าง g inverse บ้าง ก็คือ gx คือ y เท่ากับ x ส่วนด้วย 1 บวก x ทำเป็น g inverse ก็เลยกลายเป็น x เท่ากับ y ส่วนด้วย 1 บวก y ในการจัดรูปพี่แบงค์คูณไขว้ขึ้นมากลายเป็น x เท่ากับ 1 บวก y ขอโทษครับ x คูณกับ 1 บวก y เท่ากับ y แจกแจงเข้ามา x คูณ 1 ได้ x x คูณ y ได้ xy เท่ากับ y แล้วพี่แบงค์อยากให้ x มันอยากให้ y อยู่ข้างเดียวกัน จึงย้าย x y กลับมาลบ ดึงตัวร่วม y ออกก็คือ 1 ลบ x แปลว่า y มีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วย 1 ลบ x เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็เลยบอกได้ว่า f inverse ขอโทษครับ g inverse g inverse x มีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วย 1 ลบ x แต่ตัวที่โจทย์ถามหาอยู่ f inverse บวก g inverse 2 นั้น ความหมายคืออะไรครับ f inverse บวก g inverse 2 ความหมายก็คือ f inverse ของ 2 บวกกับ g inverse ของ 2 ดังนั้นพี่แบงค์เลยเอาหา f inverse 2 ทำไงครับ เอา 2 ลงมาแทนค่าตัวนี้ ก็เลยกลายเป็น 2 กำลัง 3 บวกกับ g inverse ของ 2 ก็เอา 2 ลงมาแทนค่าตัวนี้ ก็เลยกลายเป็น 2 ส่วนด้วย 1 ลบ 2 2 กำลัง 3 ได้ 8 บวกกับ 2 ส่วนด้วย 1 ลบ 2 ก็คือลบ 1 ก็เลยกลายเป็น 8 บวกกับลบ 2 หรือก็คือได้กลายเป็น 6 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 6 ครับ แต่ถ้าพี่แบงค์เอาให้ทริคนะครับ ยังจำได้ไหม ในการหา f inverse 2 กับการหา g inverse 2 เราเคยบอกไว้ว่าตอนที่ถ้าสมมุตินะครับเป็น f เฉยๆละกัน ตอนที่เรามี x กับ y กับตอนที่เป็น f inverse แล้วเราก็มี x กับ y ความสัมพันธ์ก็คือ x ของตอนปกติ จะสามารถเท่ากับ y ของตอน inverse และ y ของตอนปกติจะมีค่าเท่ากับ x ของตอน inverse นะครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่า ถ้าพี่แบงค์อยากถามหา f inverse 2 พี่แบงค์ก็เอา 2 ลงมาแทนที่ x ตัวนี้ แต่มันกลายเป็น y ของตอนปกติ ดังนั้นพี่แบงค์จึงเอา 2 ตัวนี้ไปแทนค่า y ตอนปกติ ก็คือแทน 2 ลงไปในนี้ 2 มีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของ x ยกกำลัง 3 สองข้างก็เลยกลายเป็น 8 เท่ากับ x เห็นไหมครับ โดยที่พี่แบงค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาสร้าง inverse เลย พี่แบงค์ก็รู้แล้วว่าก้อนนี้คือ 8 เอาใหม่อีกทีหนึ่งถ้าสมมุติพี่แบงค์อยากหาเป็น g พี่แบงค์เปลี่ยนตรงนี้เป็น g ให้เราให้ชัดๆนะ เราบอกว่า g ของตอนปกติคือ x กับ y g ของตอน inverse ก็คือ x กับ y อยู่ แต่ความสัมพันธ์ตัวเชื่อมก็คือ x ตอนปกติกลายเป็น y ตอน inverse และ y ตอนปกติคือ x inverse โจทย์ถามหา g inverse 2 ก็เอา 2 มาใส่ที่ x ตอน inverse มันเลยกลายเป็น 2 ตอนของ y ตอนปกติ ดังนั้นพี่แบงค์เอา 2 ไปใส่ที่ y ปกติ แล้วแก้สมการหาค่า x อะครับ ข้อนี้แก้ยากเดี๋ยวลงมาแก้ข้างล่างให้ดูนะ กลายเป็น 2 เท่ากับ x ส่วนด้วย 1 บวก x ย้าย 1 บวก x คูณไขว้ขึ้นมา คูณ 2 แจกแจงเข้าไป ก็เลยกลายเป็น 2x ลบ x คือพี่แบงค์ย้าย x กลับมา เราย้าย 2 ไป มีค่าเท่ากับลบ 2 x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 2 เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราอยากบวกกัน มันก็เลยได้ 6 เราก็เลยทำกันสั้นๆ แค่นี้เอง ไม่ต้องไปสร้าง g inverse f inverse วิธีนี้พี่แบงค์ใช้ค่อนข้างบ่อย ยังไงลองศึกษาการใช้วิธีนี้ดูนะครับ